สวัสดีครับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนครับก็กลับมาอยู่กับผมพลพันทิพย์กราดที่ช่องพล TripleP ครั้งหนึ่งนะครับคือวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พาไปชมรถใหม่หรือรีวิวรถใหม่อะไรนะครับพอดีว่าวันนี้ผมกำลังจะไปรับรถของตัวเองครับรถส่วนตัวผมนี่แหละครับ Lancer EX ซึ่งใช้มานะครับก็ร่วมๆสิบปีแล้วพอดีว่าก็ได้นำรถครับเข้าไปที่อู่เพื่อเก็บงานสีให้เรียบร้อยทั้งคันนะฮะเนื่องจากสีมันก็อาจจะมีซิดบ้างนะครับตัวกันชนอะไรเงี้ยอาจจะมีเป็นรอยบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เลิกครับใช้ประกันชั้นหนึ่งมาเป็นสิบปีก็เอาเข้าอู่เคลมทีเดียวเลยครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันสักหน่อยครับว่ารถที่จะออกมาเนี่ยครับออกจากอู่แบบสดๆร้อนๆเลยเนี่ยฮะสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวฝากดูจนท้ายคลิปด้วยครับเพราะว่ารถผมทำ body part ภายนอกนะครับเป็น evo X เรียบร้อยแล้วโอเคครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ เค พี พี กาลาดนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนของคุณน้าผมเองครับก็ฝากไว้หนึ่งเดือนนะครับใหม่เอี่ยมเลยครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูกันครับว่าคลิปขนาดไหนนะครับผม อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าตัว body part fiber เนี่ยผมทำเป็นของ evo สิบ รอบคันแล้วนะครับตรงนี้ก็เก็บงานสีเรียบร้อยแล้วก็ตัวไฟหน้าตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นโคมของตัว สองจุดศูนย์ โปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบของ evo สิบ เลยแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝาแท้นะครับงานอลูมิเนียมตรงนี้ อ่านี่ก็เอี่ยมรอบคันเลยครับ ตัวสปอยเลอร์นี้ก็ใส่กลับมาเป็นของสิบตัวเดิมนะครับผม โอเคครับผมก็หลังจากที่ part ที่แล้วผมพาไปรับน้องแดงนะครับจากอู่ เค พี พี กราดกันแล้วนะฮะวันนี้จะขอมารีวิวรถตัวเองครับขับมาเนี่ยก็ร่วมสิบปีแล้วครับยังไม่เคยรีวิวเลย test รถมาก็เป็นร้อยคันแล้วนะครับขอรีวิวรถตัวเองก่อนที่จะส่งมอบให้เจ้าของใหม่กันสักหน่อยครับคันนี้คือ Lancer EX นะครับ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นตัว เอ็ม ซี Minor Change แล้วนะครับคือกระจกของเขาอาจจะเป็นพับไฟฟ้าแล้วถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change ครับผมมันจะเป็นกระจกแบบพับมือแล้วสีแดงเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบไม่สวยเลยครับอันนี้มันจะเป็นสีแดงที่เป็นโทนเนี่ย เขาเรียกว่าใกล้ๆกับ Rally Red แล้วก็คือเป็นสี แดงแทบจะเทียบเท่ากับแดง Evo แล้วนะครับผม Evo สิบ อ่าก็คือเดี๋ยวพาดูภายนอก คันนี้ผมไปใส่ part นะครับ รอบคันนะครับที่เป็นไฟเบอร์งานของ Y at evo สิบ นะครับประกอบไปด้วยตัว กันชนหน้า แล้วก็กาบข้างนะครับสเกิร์ตข้างทั้งสองข้าง แล้วก็หางหลังของ สิบ นะครับโดยตรงแล้วก็ตัว กันชนท้ายครับก็เป็นของ สิบ นะครับอันนี้ก็คือ part ของ Y at ห้าชิ้นจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะถ้าผมจำไม่ผิด และแน่นอนเพื่อให้รับกับตัว บั้นท้ายของเขาก็ต้องเป็นท่อคู่ครับอันนี้ผมก็เลยทำมาเป็นออก ปลายสองข้างนะครับเพื่อให้รับกับตัว บั้นท้ายของเขา อ่ะภายนอกก็ประมาณนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็มีแปะตัวนี้ แปะแก้มข้างครับอันนี้เป็นแปะหลอกเฉยๆนะเพราะว่าของจริงมันจะเป็นแก้มแล้วมันจะเป็นช่องอันนี้คือแปะหลอกให้มันคล้ายๆแล้วก็ ตัวล้อเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเครื่องแค่ หนึ่งจุดแปด ผมก็เลยใส่ล้อแค่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วครับคือจะได้ไม่อืดเกินไป แล้วก็ยางผมเลือกใส่เป็น สอง หนึ่งห้า นะครับแล้วก็ทับห้าสิบขอบ สิบเจ็ดทับห้าสิบ เพราะว่าแบบมันจะได้นิ่มๆหน่อยแล้วก็ผมไม่ชอบสายโหลดอยู่แล้ว คือถ้าเกิดไม่โหลดเนี่ยใส่สองสี่ห้ามันจะดูแบบโยงๆไปนิดนึงก็เลยใส่เป็นเบอร์ห้าสิบนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบโหลดแบบเวลาขี่ขับขี่เนี่ยมันจะต้องหย่อนเยอะ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ฝากระโปรงครับอันนี้เป็นฝาอลูมิเนียมแท้เลยนะครับของ evo สิบ ซึ่งก็จะมีน้ำหนัก เบามากครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันจะเป็นหลอดฮาโลเจนตัวนี้ผมไปเปลี่ยนเป็นโคมของ สองจุดศูนย์ มานะครับซึ่งก็เป็นโคมโปรเจคเตอร์ก็เป็นแบบเดียวกับตัว evo สิบ เลย อ่าแล้วก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับดูห้องเครื่องคืออันเนี้ยผมก็ต้องเรียนตรงๆว่าผมยังไม่ได้ล้างนะครับผมภายในห้องเครื่อง มีติดตัวนี้ครับค้ำโช้คฝากระโปรงนะครับทางด้านหน้าขึ้นมาแล้วก็ ติดอ่ะ ค้ำโช้คนะครับที่พาดกลางนะครับโช้คหน้าทั้งสองฝั่งเพราะว่าเป็นคนชอบเข้าโค้งครับผมถ้าโช้คเดิมเนี่ย มันจะนิ่มไปสักนิดนึงนะครับในตัว หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าเพื่อนๆที่ออกตัว สองจุดศูนย์ อ่ะเขาจะมีค้ำโช้คติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยแต่มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งมันจะโค้งขึ้นมา แล้วก็เป็นเป็นเหล็กสีดำแต่อันนี้ผมไปซื้อมาใส่แต่งเองนะครับเป็นสีแดง แล้วก็ตัวเครื่อง อันนี้เดิมๆเลย หนึ่งจุดแปด ผมไม่ทำไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเน้นตอนแรกที่ออกมาก็กะแบบขับหล่อๆวิ่งใช้งานยาวๆเลยเนี่ยครับรถตอนนี้ก็วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เองนะครับยังไม่ถึง แปดหมื่น นะครับผม โอเคแล้วก็เปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวล่างนะครับ หนึ่งจุดแปด จี แอล เอ็กซ์ คือภายในเขาจะเป็นสีแบบสีเบจอย่างเงี้ยครับแล้วก็เบาะจริงๆจากโรงงานมันจะเป็นเบาะผ้าสีเบจแต่ว่าอันนี้ผมขอเซลล์ครับให้หุ้มเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายแดงให้ผมเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า เฮ้ยมันโอเคอ่ะคือถ้าเป็นเบาะ หนังจากโรงงานโดยตรงครับมันจะนิ่มกว่านี้อ่ะนิ่มกว่านี้นะแต่ว่าถ้าใช้ไประยะยาวนานเนี่ยคือมันเปื่อยครับผมมันมันจะเปื่อยแบบเห็นรอยย่นอะไรพวกนี้เลยแต่อันเนี้ยผมต้องเรียนตรงๆว่ามันอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะเพราะว่ารถมันสิบปีแล้วแต่ว่าคือตัวหนังมันอะ ยังแบบสภาพผมว่ายังดีอยู่เลยครับไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรเลยอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเวลาใครออกรถแล้วเป็นเบาะผ้าผมว่าไปหุ้มเองเนี่ยมันก็ไม่แพงมันจะอยู่ประมาณหลักพันแล้วเผลอๆนะครับจะทนกว่าเบาะของโรงงานด้วยแต่ก็เสียตรงที่ว่าของโรงงานเนี่ยเขาจะนิ่มกว่าแค่นั้นเองครับ อ่า แล้วก็ปุ่มนี้ครับพอดีผมติดไฟตัดหมอกมานะเพราะว่าตัวตัวล่าง จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยเขาไม่ไม่ให้เขาไม่ให้ไฟตัดหมอกพอดีผมไปติดมามันก็เลยต้องทำตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกแยกมา แล้วก็ตรงแผงประตูครับ จริงๆอ่ะของเดิมมันจะเป็นลายไม้แบบส้มๆดูแบบค่อนข้างเอ่อไม่ค่อยชอบฮะดูสูงวัยนิดนึงผมก็เลยไปแรปมาฮะ นี่เป็นแรปเป็นเคปล่ามานะครับผมสามชิ้น เอ้ยต้องสี่ชิ้นสิเพราะว่ามันมีฝั่งนี้ด้วย นะครับผม แล้วก็จอตรงกลางตรงนี้ครับจริงๆมันไม่ใช่จอเจ็ดนิ้วนะฮะคือถ้าเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ มันจะเป็นเครื่องเสียง ทู ดินธรรมดาครับที่เป็นสล็อตแบบวิทยุแบบโบราณโบราณรุ่นเก่าเลยนะฮะอันนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นจอ Mitsubishi จี ไนน์ ไปซื้อต่อคนที่เขาใช้ตัว สองจุดศูนย์ แล้วเขาเปลี่ยนจอนะครับก็เป็นตัวหน้าจอเจ็ดนิ้ว ของตัว สองจุดศูนย์ เลยพร้อมกับหน้ากาก อันนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นเลขไมล์ไหมนะครับก็จะอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เองฮะรถ เดิมๆเลยนะครับ จุดต่อมาที่ผมติดเพิ่มก็คือตัวนี้ครับ แป้น Paddle Shift อ่าซึ่งก็คือเบิกของตัว สองจุดศูนย์ นั่นแหละแล้วก็มาใส่นะครับเดินสายไฟอะไรก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยแล้วก็ข้อดี ของตัว Lancer ex ก็คือว่าแป้น Paddle Shift ครับเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวเนี่ย มันจะไม่หมุนไปตามตัวพวงมาลัยเหมือนบางแบรนด์นะครับเพราะบางแบรนด์อ่ะเวลาหักเลี้ยวแล้วมันหมุนหมุนตามบางทีเรางงไงว่าหักไปกี่รอบแล้วไอ้ฝั่งไหนมันเป็นก้านลบก้านบวกอ่ะตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Paddle Shift ex ที่มันมีขนาดค่อนข้างยาวพอสมควรเลยแล้วก็ยึดติดอยู่ตรงตัวแผงคอพวงมาลัย ครับก็หลักๆเนี่ยที่ผมแต่งไปก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ใช้งบประมาณรวมๆก็น่าจะประมาณแสนหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับตัว จี แอล เอ็กซ์ ราคาถ้าผมจำไม่ผิดเลยตอนนั้นอ่ะผมซื้อมาก็เจ็ดเก้าเก้านะครับแต่ก็อาจจะมีโปรของแถมนู่นนี่นั่นนิดหน่อยตามที่เซลล์เขาให้มาอ่ะฮะแล้วก็แต่งไปอีกประมาณแสนหนึ่งก็ตอนนี้ก็ได้เวลาลาจากเรียบร้อยแล้วครับกับน้องแดงที่สุดที่รักครับใช้ร่วมกันมาอยู่ด้วยกันก็ประมาณ สิบปีสิบเอ็ดปีเลยนะครับจริงๆก็สภาพดีอยู่แหละขับดีหลายคนก็ถามว่า เออขายทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆอ่ะผมต้องบอกก่อนว่าหลังๆผมก็ขับรถมาเยอะเราก็รู้สึกแบบเออเราอยากได้รถที่มี performance มากขึ้นขับสนุกขึ้นแบบผมก็อายุสามสิบกลางๆแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีรถที่ตอบโจทย์ในฝันสักคันหนึ่งในชีวิตนะครับเมื่อก่อนผมก็ทำเนี่ยเพราะว่าผมชอบ evo สิบอะแหละอยากได้เป็นสิบแท้แต่ก็ตอนนั้นยังเรียนตรงๆว่ายังไม่มีปัญญานะครับเมื่อก่อนยังไม่ได้ทำสิบแท้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันทำก็น่าจะใช้งบประมาณสูงมากด้วยแล้วก็จดไม่ได้แล้วด้วยเดี๋ยวนี้มันจดไม่ได้แล้วก็ลำบากเลยไม่ได้ทำถ้าทำก็คงต้องวางเครื่องประมาณวางเครื่อง อาร์ เอ วางเครื่อง evo ลงเกียร์ เอส เอส ที นะครับใช้งบประมาณนี้ก็ร่วมๆ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น แค่ค่าวางเครื่องวางเกียร์แล้วก็ต้องแน่นอนครับต้องมาทำช่วงล่างทำเบรกอะไรเพิ่มอีกผมว่าก็ต้องมีงบ สามแสน ได้แล้วอ่าถ้าจะให้แรงขับดีขับสนุกก็รู้สึกอืมเริ่มบานปลายแล้วอะไรเงี้ยครับเลยมองว่าอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์อยากให้คนที่ได้รถนะครับคือสภาพนี้เลยเพราะอย่างที่บอกว่าใหม่กริปครับผมเพิ่งออกจากอู่เลยนะฮะให้เขาได้ขับแบบหล่อๆเดิมๆสวยๆไม่ต้องแรงมากอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าอยากให้คนที่ได้ไปก็คือขับสบายๆเหมือนที่ผมได้มาขับช่วงแรกๆแบบไม่เน้นแรงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องเรียกว่า <sighs> ได้เวลาต้องลาจากกันแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับในคลิปนี้ซึ่งก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับถ้าผมมองหารถคันใหม่ที่เป็นรถคู่ใจผมคันต่อไปนะครับจะเป็นรถอะไรยังไงเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับน้องแดง Lancer EX ที่แต่งเป็น part evo สิบ คันนี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ